Here we go, making million, getting icy zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making million, getting icy zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy, uh.
เอานะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็พาไปดันหน่อย พอดีว่านะ พอดีมีน้องๆเข้ามา แล้วก็คันนี้ก็ผมมาส่งงานลูกค้าด้วยนะครับ ก็ถ่ายรถก็ส่งงานลูกค้าเดี๋ยวดันก่อน เพราะว่ารถคันนี้มันเป็นลูกห้าหกนะครับ ชักเดิม แล้วก็ลูกค้าจะเอาแบบว่าขับใช้งานได้ด้วยนะครับ ขับใช้งานได้ด้วยก็คือเขาขับใช้งานวันหนึ่งก็ไปกลับที่ทำงานก็เกือบร้อยโลครับต่อวันนะครับ ก็ลูกค้าคันนี้มาจากในเมืองนะครับ ในเมืองกระบี่นะมาจากในเมืองกระบี่เลย แล้วก็มาทำรถกับผมที่อำเภอเขาพนมนะครับ อำเภอเขาพนมก็รถมาทิ้งเอาไว้หลายวันแล้วพอดีรถคันนี้เมื่อก่อนมันเป็นลูกห้าสามมานะครับ แล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออมันมีปัญหาก็คือเฟืองปั๊มนะก็คือปั๊มปั๊มไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปั๊มน้ำมันเครื่องอ่ะมันเสียนะครับทีนี้มันก็เลยส่งผลพ่วงทำให้เครื่องเนี้ยมัน เกิดการสึกหรอ ก็เลยยกเครื่องใหม่เลยนะครับ ยกเครื่องใหม่ก็เป็นห้าหกชักเดิม ข้อเดิมคลัตช์เดิมนะครับ ก็วาล์วยี่หกยี่สองนะครับ สเต็ปสเต็ปเดิมที่ผมเคยทำนะครับ ก็คือวาล์วยี่หกยี่สอง นะครับ แล้วก็แคมนะสปริงวาล์วก็เซตหลังวาล์วท้ายวาล์วให้เรียบร้อยนะครับ ก็ลูกห้าหกหัวนูนคาเซ่นะครับกำลังอัดก็อยู่ที่ อ่าไม่เยอะครับกำลังอัดอยู่ที่ร้อยร้อยแปดสิบนะครับร้อยแปดสิบ ก็เน้นใช้งานครับกำลังอัดร้อยแปดสิบก็คือ ผมก็ต้องอธิบายก่อนนะครับ ว่ารถใช้งานเนี่ยเราจะไปบีบกำลังอัดมาเยอะๆเนี่ยแบบสองร้อยกว่าสองร้อยกว่าเลยคือมันก็ไม่ได้นะครับ ถ้าน้องๆอยู่ข้างหลังนะถ้าเราบีบกำลังอัดมันเยอะเกินนะครับ มันจะเกิดปัญหาขึ้นเกิดปัญหาตรงไหนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันจะเกิดปัญหาที่ความร้อนมันเยอะ ให้เราโยนน้ำมันเนี่ยให้เราโยนน้ำมันเข้าไปเยอะแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความร้อน คือมันก็อมความร้อนอยู่ดีครับพูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปรถใช้งานเนี่ยเราไม่ได้เป็นรถแรงนะครับ เราเป็นรถใช้งานขับสนุกบิดติดมือนะครับ แล้วก็ใช้กำลังอัดอยู่ประมาณก็ร้อยเก้าสิบเนี่ยพอแล้วนะครับร้อยร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบไม่เกินสองร้อยอ่ะสองร้อยนี่ก็ผมว่ามันก็ตึงๆนะให้อยู่ประมาณสักร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเนี่ยกำลังกำลังสวยเลยครับ แล้วก็เราสามารถจะลงสเตอร์ได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวก็เดี๋ยวหาปั๊มก่อนเดี๋ยวไปเติมน้ำมันที่ปั๊มก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ไปชมคลิปดันกันเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน อียี่สิบหกสิบบาทครับ เดี๋ยวก็พอออกตึงก็เริ่มดันเลย อ่า ดันให้เละเน้นเหนียวนี่ ดันให้เละเน้นว่าให้มันเหนียว เอ่อทั้งสองคันนะครับที่อยู่ข้างหน้านะครับทั้งสองคันที่อยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ก็เป็นห้าสามนะครับ Super Cub ห้าสามหนึ่งคันแล้วก็เป็นห้าสี่นะครับร้อยสิบไอคันสีน้ำเงินนะครับห้าสี่หนึ่งคัน นะครับ ก็เดี๋ยว เออเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้จับ จี พี เอส ด้วย ก็ไม่ต้องจับก็ได้นะครับเพราะว่ารถมัน ใช้งานเน้นขับเน้นขับสนุก รถมันติดอะดิมันจะดันไม่มันก็ตรงนี้พอรถมันติดนะครับ ดันตามมาเลยนะดันยาวไปเลยดันยาวไปเลย บอกเหมือนกันดันยาวไปเลยบอกออกกัน ขึ้นเนินด้วยนะครับ น้องๆมันตามไม่ทันแล้ว
ไม่รู้มันเป็นเรื่องอะไรเนี่ย
ใช่อะ
บอกว่าเจ๊มาหันกว่าโน้เลย แต่แม่งก็กำลังตกไปเลยมันลูกมันยีจิตอะไรเนี่ย
แต่มันเขือมีไหมอ่ะนั้น
บอกว่าบอกว่าดันขึ้นกว่าอะไรนะครับหูไปเลย
โอ้ไปเลยเหรอเหมือนสู้มันไล่เข้ามานั้น ลูกสู้แย่มไหมไม่รู้ ไปอ่ะก็ข่อยครับกลับไปกันเลย
ไม่จะได้มอบเลย
ใกล้อ่ะ
มอบแต่ต้องกุมหัวมือ
<laughs>
เล่ได้แล้วครับ
คันนี้วิ่งไม่ออกเลยน้ำมันถ่ายหน้ายกตะล่างมาเกิน น้ำมันหน้ารอบถ่าย
รูปไล่มาเนาะ
สูบไล่ไฟเข้าไปอย่างนี้
ลองดูมั้งไหม
ฮะ ปลอก ลองขี่กลับไปบ้านก่อน <laughs> ขี่กลับไปบ้านก่อน ฮะ เออ พอดีรถน้องมันมีอาการคล้ายๆกับว่าลูกสูบมันจะติดนะครับ ก็เดี๋ยวให้มันขับไปที่ร้านก่อน ลูกห้าสี่นะครับ ก็เสื้อสร้างลูกห้าสี่เสื้อสร้างแล้วไปคว้านอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าปลอกสูบอยู่ยังไงครับ ก็ถ้า ปลอกสูบแข็งไม่พอก็เรียบร้อยครับ เสื้อสร้างนะครับ ส่วนมากก็เสื้อสร้างเนี่ยปลอกเหล็กมันจะ มันจะแบบยังไงอ่ะบางเจ้าเนี่ยเสื้อสร้างผมก็ไม่ได้เหมารวมนะก็คือเสื้อสร้างเนี่ยบางตัวนะครับของที่มันราคาถูกจริงๆเนี่ยมันก็ เวลาแช่ยาวๆเนี่ยถึงว่ากำลังอัดน้อยๆนะครับกำลังอัดน้อยๆก็คือมันจะมีปัญหาตรงที่ปอกมันแหยมลูกสูบมันแหยมนะครับ อ๋อปอกแหยมลูกสูบแหยมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูว่าปอกแหยมลูกสูบแหยมมันเป็นยังไงนะฮะ อ่ะนั่นแหละฮะมันคืออาการของลูกสูบแหยมนะครับลูกสูบแหยมก็คือมันจะเป็นรอยแล้วก็ปอกเป็นรอยครับ ก็ตามนั้นเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวพาน้องกลับที่ร้านก่อนถ้า มีอาการยังไงก็น่าจะต้องเปลี่ยนเสื้อใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูที่ร้านกันเลยนะครับก็ดันได้ ไม่จมไม่เต็มที่นะฮะติดรถบ้างอะไรบ้างก็คลิปนี้ก็ แชร์ให้ดูแล้วนะครับสำหรับเจ้าของรถดูแล้วก็ให้สบายใจไปนะครับ ว่ารถของคุณสามารถแช่ใช้งานได้แน่นอนนะครับก็ระยะทางไปกลับในนี้ก็ที่ผมตัดคลิปออกไปกันนะครับที่ผมตัดคลิปออกไปด้วยก็ มาก็ประมาณเกือบสามสิบโลนะครับแล้วก็ขากลับก็ประมาณเกือบสามสิบโลก็นั่นแหละครับตามนั้นนะครับคุณดันทำงานได้แน่นอนครับขับปกติยืนพื้นหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบได้แน่นอนนะครับก็ เป็นธรรมดาของคอนเซ็ปต์รถใช้งานนะครับก็ได้เท่านี้นะฮะสำหรับกำลังอัดเท่านี้นะครับ ก็ถามว่าไล่เพิ่มได้ไหมไล่เพิ่มได้ครับไล่เพิ่มได้ในการไล่เก็บอาการน้ำมันไล่เก็บอะไรพวกนี้ก็รอบท้ายจะเดินดีขึ้นกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวจะปิดคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ยังไงฝากกดติดตามนะกด subscribe นะครับถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำขึ้นบ่อยๆนะครับ ก็ไปแล้วครับคลิปนี้เดี๋ยว กลับร้านก่อนนะไปเช็ครถให้น้องลูกค้าสี่คันหน้าก่อนนะครับไปแล้วครับ